Pigpot Podcast ความรู้ Infinity ย่อยต้มเสิร์ฟให้ท่านภายใน แปด นาทีต้องเข้าใจ Brought to you by Boehringer Ingelheim Animal Health Thailand
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Pigpot Podcast เพราะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราจะต้มยำทำข่าวครับใน แปดถึงสิบ นาทีให้กับทุกท่าน อี พี ที่แล้วครับเราพูดถึงความสำคัญของน้ำต่อสุขภาพของหมูนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อเรื่องของคุณภาพลูกหมูหย่านม วันนี้เรามาดูกันต่อครับว่าหลังจากหย่านมลงมาแล้วเนี่ยในเล้าอนุบาลเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับให้ลูกหมูเนี่ยสามารถแสดงประสิทธิภาพการผลิตได้อย่างเต็มที่ วันนี้นะครับจะขอเอาข้อมูลวิชาการครับที่เราเคยคุยกับดอกเตอร์เครตันจอห์นสันนะครับจาก Carthage Veterinarian นะครับในประเทศอเมริกาเนี่ย ทาง Boehringer ครับเชิญแกมาบรรยายนะครับใน Meet the Expert ครับ ดอกเตอร์เครตันจอห์นสันนะครับบอกว่าการที่ลูกหมูนะครับจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีมากที่สุดเนี่ยก็ต้องไปดูที่เรื่องของการกินอาหารครับ ดังนั้นวันนี้เรามาคุยกันฮะว่าการกินอาหารเนี่ยในเล้าอนุบาลเนี่ยมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ปัจจัยแรกครับน้ำหนักตั้งต้นของลูกหมูหย่านมครับเราต้องย้อนไปดูนะครับตรงตัวแม่พันธุ์เลยว่าปัจจุบันเรารู้กันดีฮะว่าลูกหมูเนี่ย ที่เกิดมาจากสายพันธุ์ลูกดกเนี่ยจำนวนน้ำหนักเฉลี่ยมาจะลดลงนะครับ ดอกเตอร์เครตันมองว่าน้ำหนักเฉลี่ยเบื้องต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลเนี่ย ของลูกหมูเนี่ยก็น่าจะเป็นอัตราส่วนที่ทำให้มีการเลี้ยงรอดมาได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับข้อมูลของดอกเตอร์เครตันนะครับที่เก็บข้อมูลจากลูกหมูแรกเกิด สี่ร้อยสี่สิบแปด ตัวนะครับแล้วแบ่งลูกหมูที่เกิดมาตัวเล็กครับน้อยกว่า หนึ่งจุดสาม กิโล ลูกหมูที่เกิดมาตามมาตรฐานครับตั้งแต่ หนึ่งจุดสาม กิโลขึ้นไปเนี่ย พบว่า ในเล้าคลอดครับอัตราการเจริญเติบโตของทั้งสองกลุ่มนี้ก็แตกต่างกันนะครับ ลูกหมูนะครับที่เกิดมามีน้ำหนัก เฉลี่ยนะครับประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลขึ้นไปเนี่ยในเล้าคลอดเนี่ยสามารถมี เอ ดี จี ที่ดีกว่ากลุ่มตัวเล็กเนี่ยถึง สามสิบ กรัมต่อวันฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังส่งผลครับไปจนถึงตัวเล้าอนุบาลครับที่อัตราการเจริญเติบโตของสองกลุ่มนี้เนี่ยจะสามารถแตกต่างกันได้อีกถึง สี่สิบ กรัมต่อวัน อย่างไรก็ตามฮะ สี่สิบ กรัมต่อวันนี้เนี่ยเป็นลูกหมูตัวเล็กที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษ สำหรับลูกหมูที่เกิดมาตัวเล็กแล้วถ้าเกิดปล่อยนะครับปล่อยการเลี้ยงแบบปกติไม่ได้มีการดูแลอย่างเข้มข้นเนี่ยปรากฏว่าอัตราการเจริญเติบโตในช่วงเล้าอนุบาลเนี่ยแตกต่างกันถึง เจ็ดสิบ กรัมต่อวันครับ ดังนั้นน้ำหนักหย่านมลูกหมูครับนี่คือจุดพอยต์แรกที่ดอกเตอร์เครตันบอกไว้ครับว่าส่งผลต่อการเจริญเติบโตในเล้าอนุบาลแน่นอน ส่วนที่สองครับการให้อาหารนะครับอุปกรณ์การกินอาหารต่างๆรวมถึงปริมาณการกินน้ำเนี่ยก็ส่งผลนะครับต่อเรื่องของการเจริญเติบโตในเล้าอนุบาลเช่นเดียวกัน จุดสำคัญจุดหนึ่งเลยครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆฟาร์มเนี่ยมีการใช้อุปกรณ์ที่เป็นอัตโนมัติมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ ดรเครตันบอกว่าอย่าลืมไปตรวจสอบความแข็งของตัวกระเดื่องที่บริเวณจุดที่จะปล่อยออกของอาหารด้วย เพราะถ้าหากว่ากระเดื่องแข็งเกินไปนะครับ ตั้งไว้สำหรับหมูอายุใหญ่เนี่ย แต่ลูกหมูตัวเล็กๆไม่สามารถไปกระทุ้งได้เนี่ย ก็อาจจะทำให้อาหารไม่หกลงมานะครับ หมูกินอาหารไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำกระเดื่องเนี่ยมันหลวมเกินไปครับ ตัวอาหารก็อาจจะหกหล่นออกมาได้นะครับ ดังนั้นนี่เป็นจุดหนึ่งครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารโดยแบบแมนนวลนะครับ ตักให้หรือใช้เป็นเครื่องอัตโนมัติเนี่ย จุดกระเดื่องจุดออกของอาหารเนี่ย ดรเครตันบอกควรตรวจสอบครับ ส่วนที่สองในเกี่ยวกับเรื่องของการให้อาหารนะครับ ก็คือในเรื่องของการปรับสภาพลูกหมูครับ ในช่วงแรกนะครับ ลูกหมูเนี่ยมีการย้ายนะครับ หย่านมออกมา เขาคุ้นเคยกับอาหารที่เป็นตัวนมนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยก็อยากจะต้องมีการปรับสภาพลูกหมูโดยการให้เป็นการกินอาหารเป็นโจ๊กครับ ดรเครตันบอกว่าเราสามารถเสริมโจ๊กให้กินนะครับ ในช่วงแรกครับ สามวันแรกหลังจากหย่านมลงมานะครับ ให้กินอาหารเนี่ยประมาณ สี่ ครั้งต่อวันครับ แล้วก็อัตราส่วนความเข้มข้นของโจ๊กเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนในแต่ละวันนะครับ ในวันแรกเนี่ยอาจจะใช้น้ำสามส่วนครับ อาหารหนึ่งส่วน วันที่สองก็เป็นน้ำครึ่ง อาหารครึ่ง วันที่สามเนี่ยก็ถึงจะปรับเป็นน้ำหนึ่งส่วนครับ แล้วก็ตัวอาหารสามส่วน ซึ่งผลตัวนี้นะครับที่ดรเครตันมองครับ เน้นช่วยลูกหมูตัวเล็กๆครับ เราจะสามารถสังเกตได้ว่าลูกหมูตัวเล็กๆกินโจ๊กแล้วสำลิดผลหรือเปล่า ก็ดูการลงพุงของลูกหมูครับ อีกข้อมูลหนึ่งฮะ เราคุยถึงเรื่องน้ำใน อี พี ที่แล้ว ดังนั้นอัตราการไหลของน้ำตามที่เราคุยไป ก็ยังสำคัญมากๆต่อการกินอาหารนะครับ รวมถึงเรื่องของปริมาณนะครับ จุ๊บน้ำต่อปริมาณหมูครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ในอเมริกาแนะนำว่า หนึ่ง จุ๊บน้ำต่อหมู สิบสอง ตัวครับ อันนี้ก็จะเพียงพอในการที่จะให้หมูกินน้ำได้ แล้วก็กินอาหารได้ การดูแลเรื่องของสภาพแวดล้อมก็สำคัญนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีเรื่องของระบบการควบคุมสภาพแวดล้อมที่เป็นอัตโนมัติมากขึ้น อย่างไรก็ตามครับ สำหรับหมูอนุบาล ดรเครตันมองไว้เลยครับว่าเรื่องของวัสดุปูรองนะครับ ความอบอุ่นใต้ไฟกก ก็ควรจะต้องมีการตรวจสอบ แล้วก็อย่าลืมครับ ตัวหมูจะเป็นตัวบอกที่ดีที่สุดครับ การกระจายตัวหรือลักษณะการนอนของหมูในเล้า อันนี้ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่เรายังจำเป็นต้องดูแลอยู่ครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ เวลาเราจะมองในเรื่องของประสิทธิภาพของตัวหมูเนี่ยสุขภาพสำคัญครับ ขาดไม่ได้เลยในการรวบในการควบคุมโรคระบาดสำคัญในฟาร์มนะครับ ดรเครตันบอกครับว่าเวลาที่เกิดการติดเชื้อเข้าไปเนี่ยมันมีสองเฟสด้วยกัน สถานะแรกนะครับหรือเฟสหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่หมูป่วยฮะดังนั้นหมูป่วยเกิดอะไรขึ้นครับกินอาหารไม่ได้ตายคัดทิ้งนะครับมีการแพร่เชื้อ stage ที่สองที่เรามักจะไม่ได้มองนะครับหรือมองข้ามไปก็คือหมูได้ได้รับการรักษาครับแล้วก็กำลังฟื้นตัวกลับมา แต่ดร.เครตันบอกเลยครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นการรักษาแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยประสิทธิภาพการผลิตนะครับหลังจากการฟื้นตัวมันมันอาจจะไม่สามารถกลับมาได้เท่าเดิมครับ ดังนั้น key point ตรงนี้ที่ดร.เครตันฝากให้กับทุกคนนะครับก็คือพยายาม prevention ครับหรือการป้องกันสำคัญที่สุดนะครับก่อนที่จะเกิดการ รักษานะครับ ข้อมูลใน part สุดท้ายเนี่ยนะครับดร.เครตันยกตัวอย่างครับการควบคุม พี อาร์ เอส นะครับในอเมริกานะครับมีงานทดลองครับที่ลองมีการป้อนเชื้อ พี อาร์ เอส นะครับเทียบกับกลุ่มที่ไม่มีการติดเชื้อนะครับพบว่า หลังจากมีการป้อนเชื้อนะครับในหมูที่สามสิบกิโลขึ้นไปนะครับแล้วมีเป้าหมายนะครับในการผลิตเนี่ยที่จะจับขายที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเนี่ยกลุ่มที่มีการป้อนเชื้อ พี อาร์ เอส หรือติดเชื้อเข้าไปเนี่ยส่งผลกระทบนะครับของต่ออัตราการเจริญเติบโตเนี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการแลกเนื้อนะครับ กระทบไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันเลี้ยงครับในหมูที่ติด พี อาร์ เอส เนี่ยมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มควบคุมเนี่ย ต่างกันถึงเกือบสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับ สุดท้ายนะครับ Take Home Message นะครับที่ดร.เครตัน จอห์นสันนะครับฝากไว้ให้กับเราครับการดูแลลูกหมูหย่านมแล้วก็หมูอนุบาลให้มีประสิทธิภาพก็คือเรื่องของการป้องกันโรคครับอันนี้สำคัญมากเป็น Key Success Factor เลยนะครับแล้วก็ส่งผลนะครับต่อเรื่องของการกินอาหารได้ของลูกหมู น้ำหนักตัวที่เสียไปครับในช่วงที่มีการติดเชื้อเนี่ยแล้วมีการฟื้นตัวกลับมาอันนี้จะถูกชดเชยกลับมาครับด้วยการที่สูญเสียอัตราการเจริญเติบโตรวมถึงวันเลี้ยงที่มันยาวนานมากขึ้นครับ วันนี้เราได้ทราบแล้วนะครับถึงข้อมูลที่สำคัญนะครับในเรื่องของการดูแลลูกหมูหย่านมหมูอนุบาลนะครับให้มีเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะคอยอัปเดตข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้กับทุกท่านนะครับถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องทางต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น PiggyConnect TalkaTECH YouTube Channel หรือ PIGPOT Podcast ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ